ร้อนเว้ยอากาศเมืองไทยนี่ร้อนมาก
ไปครับ ค่อยๆไป
เราค่อยไปนะเราจะ stealth นะแต่ตอนแรกเกือบหลุดแล้วฮะ เฮ้ยโชคโชคโชคไม่ดีแล้ว
มีคนเห็น
นอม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 อกันมอกัน เห็นกูเห็นกู
มันมองเห็นแล้วมันมองเห็นแล้ว
ว้า เก็บได้โชค
เสร็จละเหลืออีกหนึ่ง ไม้เพิ่มอีกหนึ่ง
แป๊บนึงกำลังย้ายขมัง ส่องอะไรกูเนี่ย โชคเก็บตัวโชคกูมึงเก็บตัวซ้ายไป ขวาเห็น โอ้ยขวายิงไม่โดนอับอายเว้ยอับอายอับอายเยี่ยเยี่ยเยี่ยกูอาย กูเขินกูเขินนี่กูเขิน ตายหมดยัง โอเคเห็นเห็น
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง มี sniper ซ้ายมือด้วย
เห็นแล้ว
สัตว์แม็กหนึ่งไม่ตาย
ตาย
ไปไปไปเข้าต่อ
โชคไอ้เหี้ยแม่งเหมือนมาเรื่อยๆอ่ะ เหมือนถ้าเราพังแล้วแม่งพังเลย ไม่เว้ย
ทางเข้าทางขวา
ต้องคงความ stealth ให้ได้ ไปคงความ stealth ให้ได้ เอาเงียบๆไว้โชคโชคมันเห็นมันเห็นมันเกือบเห็นมันเกือบเห็น โค้ยโค้ยมันแค่เกือบเห็น โชคมันเห็นวะน่ะ เห็นแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ตรงขวาได้ไงวะ
โชคกูเก็บเป็นตัวนั้นอะ เจ็บ เชียร์ stealth คืออะไรอีกแล้ว โอ้ย อับอายนะอย่างเงี้ยยิงแบบนี้นี่
ระวังหน้าระวังหน้า
สองตัวข้างหน้า ย้ายอยู่ซ้ายหมดแล้ว ไอ้ขวาขวา โอ้โห มึงอุ้มเพื่อนไปไหนมึงอุ้มเพื่อนไปไหนมึงอุ้มเพื่อนไปไหน ข้างในตัวหนึ่งข้างในข้างในอุโมงค์
เห็นละเห็นละ
สองตัว ตาย
เรียบร้อยแม่งมีอีกปะเนี่ยมีเสียงคนพูดอยู่
โชว์ โชว์ค่อยๆ กูว่าเราอะไปยิงตอนที่วอลมันยังไม่มาเว้ยแม่งเลยมา เชื่อกูว่า
น่าใช่
ไม่เล่นเงี้ยอะไรกันเนี่ย
แม่งเอ้ยผิดจังหวะไอ้สัตว์
เฮ้ย เสียกระสุนมาเยอะขอกระสุนคืนกัน หรือสามสปริงฟิลอะ
ข้างในข้างในข้างใน
ผมมันไม่แม่นเหมือนเคยใช้เลย เชียร์มาก
ข้างในข้างใน
หมดแล้ว มี ไปโชคไปเลย ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าค่อยๆเข้า เออเข้านะ ไม่มีอะไร
ไปต่อไปต่อ
เยี่ยมขอ search ตัว โอ้โหสี่สปริงฟิลสบาย
สยดสยอง
คือคือคือความ stealth ของพวกเรามันไม่มีแล้วอุ้ยทำไมทำไม เอฟ พี เอส ทำไม เอฟ พี เอส ตกครับ <laughs> เอฟ พี เอส ตกครับ โชคมาให้ไปจุดไหนวะเฮ้ยโชคโชคมิงหน้าตัวหนึ่ง
เห็นละเห็นละ
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
เห็นละ
ค่อยๆนะ มาร์ค ไอ้เชี่ยแล้วมึง โชคไปค่อยๆไป
โอเค นำเลยเพื่อน ตายก่อนนะมึงอะ ลุงนี้น่าจะเอาปืนเก็บเสียงมา
โชว์โชว์วอลมาวอลมาเต็มยิงวอลมาเต็มยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนโชว์โชว์โชว์ลบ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 
หลบแล้วหลบแล้ว มันเดินมาทางนี้ว่ะไอ้สัตว์
ยิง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  เชี่ยปืนพกก็ได้ ไอ้ยังไม่รู้อ่ะสัตว์ โชว์บ้างไม่รู้ไอ้สัตว์
โคตรโง่เลยสัตว์ สบายแล้วสบาย
เดี๋ยวก่อนกูเก็บตัวไกลก่อน
โอเค
โชคไอ้สัตว์
ก็มันเดินออกมา
ไม่รอเครื่องจักรเลย ไม่เป็นไรยังอยู่ในความ stealth <laughs> ยังอยู่ในความ stealth อะ
วันนี้วันนี้เดี๋ยววางระเบิดแป๊บ
โอเค
เหลืออีกสองจุด
ค่อยๆไปนะเว้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยมีคนเห็น
เห็นศพเห็นศพเห็นศพโชคหลบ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 เยอะ
หลบอยู่หลบอยู่
รอรอรอสัญญาณมา ยิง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 
ยิงไหนวะ
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
สตกใจหมด
มีมีไก่ตัวหนึ่งมีไก่ตัวหนึ่ง โง่อีก เดี๋ยวเก็บเอง เรียบร้อย เฮ้ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ตาย เฉลยดีโชค
แจม
หน่อยสายแต่โชค ยังสเตลอยู่ครับ
หน้ากูตัวหนึ่งหน้ากู
ไหน เก็บยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคมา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 เลยมาเลย โอเคลง
ไปอีกสองจุด
หน้ากูมีตัวหนึ่ง
เชี่ยมองเห็นแล้วมันอ่ะ
ตายแล้ว
เรียบร้อย
โชคบางนี้ปะวะ
ทางนั้นแหละทางนั้นแหละน่าถูกละจุดมาทางนั้น
ใช่บ้านนี้ระทึกมากเลย แม่งหนุนเฮ้ยโชคข้างหน้าเป็นตัว
เยี่ยวจะแตกแล้วเนี่ย
ข้างหน้าเป็นตัวรอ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  แม่งไม่มีเสียงเลยเหรอวะ ปล่อยไปก่อน ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงทีนี้ลั่นแน่อะ โชคเข้าไปวางมากูดูให้
โอเคโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ยพกไปเก็บแล้ววะแล้ว พยายามใช้ sniper ในนี้มันกลางวาน เฮ้ย จี้ไม่พออ่ะ โชคกูคิดแล้วออกแล้ว
ว่า
รู้จักเยี่ยนี่อ่ะ รู้จักคำว่า landmine เปล่า
เอางั้นเลย
ดู เออเดี๋ยวมันก็รู้
เราต้องผ่านตรงนั้นเนี่ย
ไม่ไม่มึงอันนี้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  มึงอันนี้
โอเคโอเค
มึงอันนี้มา
มีคนเห็นศพ
เฮ้ยเชี่ย รู้ได้ไง
มีคนเห็นศพเว้ย
กูกดผิดนะเนี่ยรู้ป่ะ
เออดิมึงวางจะเส้นตรงเลย
ยังไม่ได้ยินในสัตว์ มาดิ ไปมาแล้วมาแล้วโชคมาแล้วมาแล้วมาแล้วอยากเห็นโศกนาฏกรรมเปล่าเอาเว้ยเอาเว้ย
เดินมาสิวะ
ตูม
เรียบร้อยหนึ่ง อีกหนึ่ง
สวย หลังหลังไอ้สัตว์หลัง
ยังไงวะเนี่ย
กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไม่ไหวแล้วมาก
ไม่ไม่ต้องสตรงสเตลแม่งแล้วไอ้สัตว์
หลังหมดแล้วครับ อุ้ย การสเตลของเรานี่ มาได้เท่านี้จริงๆนะ <laughs> มาเด
หลังกู
โชคหมดแล้วเว้ย
กำลังเออเยี่ยมกูวางระเบิดอยู่
โอเคเยี่ยม
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮีย วิ่งเหรอ
ปืนกลล้วนๆอ่ะตอนเนี้ยคิดว่านะแม่งรู้หมดแล้วเนี่ย
โถเพื่อน เหลือเฮียอะไรตอนเนี้ย เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ว่ะ
อ้าวประตูปิดว่ะ ต้องไปทางไหนวะเนี่ย
เอาแล้ว
สัตว์เอ้ยไปไม่เป็น
นี่ไงดันเอาไม่ใช่
นี่ปะเนี่ยนี่ปะเนี่ย
หาดิ
ตรงนี้มั้ง ใช่ปะ
ใช่ก็เฮียแล้ว โชค โชค
เออเออ
เจอแล้วเจอแล้ว
มึงไปไหนแล้ววะนั่น
ออกมาทางนั้นละเออ คือคือตอนนี้พวกกูไม่แต่ตรง stealth ชื่อเกมแม่งก็ Sniper Elite เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ยัง stealth ได้อยู่ แต่มันไม่มีใครแล้วล่ะ
มองไม่เห็นเลย
แข่งย่องก่อนแล้วกัน คนดูไม่คงบอกว่าเวลานี้ยังมา stealth อีกเหรอ
จริงๆตอนนี้มันหมดละหมดหมดโปร stealth ละ
ไอ้เหี้ย ไม่ได้เติมโปร stealth ลืมลืม ขึ้นอย่างนี้ป่ะไม่ใช่ฮะ
น่าจะตรงนั้นเลยอ่ะมันน่ามีบันไดอยู่
ขวาขวามีบันได โชคกูไม่มีใครหรอกเชื่อกูป่ะ
เออว่ะไม่เห็นมีใครเลย
กูไม่ มาหาเราแล้ว แต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครฮะไปฮะ โชคที่
ไป
ทางนั้นล่ะ
โอ้โหอาวุธครบ
เขา เฮ้ย เอาไปเลยมันจะตี ทำอะไรวะ
ไม่รู้ cutscene ครับผม
The scientists were nowhere to be found, but I kept looking, hoping to find some clue that would lead me to them.
ขัดตีนดู ทำอะไรวะ
เหมือนมาหาของอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นพวกวอลมั้ง
เออส่งข่าวส่งอะไรมั้ง ไปไม่ออกเว้ย
โอ้มาที่นี่ไม่ได้นะปวดฉี่ เอาทหารเห็นอีก
แม่งโคตรโง่เลยเว้ยแม่งไม่เห็นหน้าต่างไงทำไมแทนที่จะหลบเลยเว้ยสัตว์ แม่เอาซะชิดเลย
เออ เอาแล้วครับจังหวะนี้เป็นเป็นโอ้ยสิ่งที่พวกกูชอบอะ กูรอเวลานี้มานานแล้วสัตว์ sniper ที่ไหนเขานี่กันเล่า sniper เขารู้กันหมดแหละ sniper เขาลุยแบบนี้กันเหรอเพื่อน โหแม่งอารมณ์สงคราม
โหดโหดเรื่อยๆเลยเพื่อน
เรื่อยๆครับตอนนี้ แม่งเหมือนมัน stage ที่อะไรอย่างให้เรายิงกันเล่นๆนะ
สบายใจแล้ว
พวกกูไม่ได้มาเพื่อ stealth พวกกูมาแบบนี้แหละเฮ้ยแต่นี้กูชอบ บนซ้ายที่ไอ้โชคบนซ้าย สวย
แสกหน้า หมดยังวะ
หมด หมดแล้ว
ปะปะปะลุย
หมด ไม่มันยังไม่มี location ขึ้นเอ้ยมีขึ้นแล้วเนาะปะ โชคถึงเวลาศาสตร์แล้วโชค reload กระสุนให้พร้อม
Yes
ไปเพื่อน ขอแบบเถื่อนๆวิ่งออกเลยไป
เชดเด้เชดเด้ ไม่รอกูเลย ไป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 
เฮ้ยเพื่อนกูกูได้ล้มแน่บลิงเงา หลังหลังหลัง โชคต้องวิ่งว่ะไม่งั้นอยู่ไม่ได้ มันมาเรื่อยๆโชค
มันได้ไปทางไหนอะ
มันเห็น location ปะไปไปเลยไปเลยไปเลย เร็วเร็วโชคเร็ว ไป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  โอ้โหอารมณ์สงคราม เฮ้ย วิ่งกลับมาทำไมทางนี้โชค โอ้ยโอ้โหย โชค เร็ว จบเว้ย กลับโชคกลับบ้านเร็ว กลับบ้านแต่กลับบ้านไม่สนใจแล้วกลับบ้านเลย สัตว์ขอทีเถอะรำคาญ ไอ้โชคนั่นไม่ใช่พวกเราไอ้โชค <laughs> อย่าไป
แม่งกูเกือบเดินเข้าไปจับมือ
เดี๋ยวก็ไปจับมือมันเอาลูกกระสุนจับไปใช่ไหม
เชียร์ล้มเลยสัตว์เอ้ย
เวลาเราต้องไปด้วยกันไว้โชค เรียบร้อยไป กลับบ้าน กลับบ้านวะกลับบ้านวะ
จบครับ
วู้
สบายใจ
สบายใจเพื่อน จบอีก mission หนึ่งแล้ว
ลอโลกโปรดโปร
ขอบคุณท่านที่รับชมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
บายแจ้